สภาพผมเนี่ย <laughs> ถ่ายมาตั้งนานสภาพผมเป็นอย่างนี้เหรอครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ทำไมนะคนในกองทำไมนะ
สงสารผมก่อนตอนนี้
ยังไม่เห็นสภาพตัวเองเหรอ
โอ้เห็นแล้วแต่ว่า ลืมไง คือลืมอ่ะไม่ได้คิดว่า จะยับเยินขนาดนี้
ทำไมนะคนในกองทำไมนะ
ขนาดจะกินข้าวนะเขายังไม่เช็ดเลยนะ
อืม
ต้องอ้าปากกว้างๆ คอนติเนียมัน ไม่ได้
อืม
คนในกองอ่ะกลับมาเรื่องนี้ก่อนนะ
อืมคนในกองทำไมนะ
คนในกองเนี่ยก็ก็ก็หลายอยู่ก็หลายคนอยู่
แล้วอ่ะ
เขาเรียกชาเลยนะเนี่ย ชาเย็นมีสองแก้ว ก็แบ่งน้ำแข็งกันก็ได้อย่างเงี้ยก็คนละก้อนไปก็อิ่มพอดีอร่อย
อืมแล้วเขาแบ่งใครบ้าง
เปรี้ยว
อ่ะ อ่าอ่ามีหมุนด้วยอ่ามีหมุนด้วยเว้ยเอาใหม่อะไรเนี่ยเนี่ยขออะไรไงไงนะ อ่านี่เขาส่งมาให้แล้วนี่ไง
เท่ด้วยเข้มเฮ้ยมึงมึงยอมไม่ได้
เทด้วยอ่ะอ่าเขาหมุนมาด้วยเนี่ย
กินกูกูกิน
ฮะ
กูกูกิน
โคตรแมนอะเนอะ
กูกินนะกูกูกิน
โคตรแมนอะ
กิน กินกูกิน
ใครจะไปกินได้หรอเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ก็
ไม่กินเหรอ
ใช่ผมไม่ผมไม่ค่อยกิน
ฮะไม่ชอบกินนม
ใช่เหรอ
ใช่เข้มชอบกินอะไรใส่นมถามจริง
นมมันนั่นไปเปล่าหวานเฮ้ย
อะไรเขาไม่ชอบกินอะไรใส่นมเหรอ
ผมไม่ค่อยกินหวาน
ฮะ
ไม่กินหวาน
แล้วกินอะไร
สายนมก็จะมี เอสเปรสโซ่กินได้อยู่
อะไรนะอะไรนะ
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ผมเป็นเขมร